คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณธนิตโสรัตน์เลขาธิการและก็ผู้ก่อตั้งสภาธุรกิจไทยพม่านะคะก็ได้บอกไปแล้วค่ะว่าแม่ SME ไทยนะคะที่อยากจะเข้าไปลงทุนในพม่า มีหลากหลายภาคส่วนเหลือเกินที่ตอนนี้เปิดโอกาสแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างมากทีเดียวนะคะในพม่าไม่ว่าจะเป็นสปาก็ดีร้านเสริมสวยธุรกิจเครื่องสำอาง ธุรกิจเกี่ยวข้องกับรถยนต์ หรือว่าการล้างรถแล้วก็มีอีกหลากหลายภาคส่วนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแหละค่ะจะพามาฟังกันต่อนะคะว่าคุณธนิตมองอย่างไรในเรื่องของการทำโมเดลธุรกิจนะคะว่า SME ไทยที่อยากจะเข้าไปลงทุนในพม่าเนี่ยจะต้องมีโมเดลทางธุรกิจอย่างไร เริ่มต้นจากจุดไหนดี แล้วก็ต้องติดต่อกับทางพม่าอย่างไรบ้าง ไปฟังความคิดเห็นของคุณธนิตโสรัตน์เลขาธิการและผู้ก่อตั้งสภาธุรกิจไทยพม่าได้ในช่วงเมียงมองเมียนมากันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงโมเดลการไปลงทุนในพม่าล่ะคะสามารถที่จะขยายการลงทุนไปในโมเดลธุรกิจรูปแบบใดบ้างคะ
คือการขยายไปพม่าวันนี้เนี่ยก็บอกผมที่บอกต้องบริหารสามจุดให้ได้โอกาสจุดแข็งของเราแล้วก็เรื่องของการบริหารความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้โมเดลที่คุณจะไปทำวันนี้ได้ไงหนึ่งเห็นโอกาสก่อน
ค่ะ
อย่าลีรอรอ นะถ้าคุณเป็นมีทำการเมนต์อยู่แล้ว นะมีโน้ตฮาวอะไรอยู่แล้วนะทำสปาอยู่แล้ว
อืม
นะมีความรู้เรื่องตัดเสื้อตัดผ้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปเลยเพราะพวกนี้ลงทุนไม่มากนะห้าแสนหกแสนเฮ้ยไปเลยเนี่ย มันก็จะมีหนึ่งนอมินี ไปเลยทางที่ดีที่สุดเนี่ยไปมันตายอันดับหน้าไม่ได้ต้องเข้าใจมันไม่เหมือนโรบินฮูดสมัยเราไปไปอยู่ในยุในอเมริกานั่นเขาเป็นเมืองเปิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคุณเป็นโรบินฮูดได้ก็แทรกไปได้อันนี้มันกลับข้างกันคุณไปเมืองที่เขาโรบินฮูดทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
คุณไม่ใช่โรบินฮูด
ค่ะ
ใช่ไหม งั้นไอ้การที่จะไปประเทศ พวกนี้จึงต้องวางแผนและไปเดี่ยวๆไปไม่ได้มันต้องหา partner
อืม
อันนี้ผมเตือนเลยนะ
ค่ะ
ถ้าไปลงทุนพม่า ต้องหา partner
อืม
นะต้องมี partner ต้องหาคนรู้จัก
อืม
อย่างน้อยต้องมีคนรู้จักและคนรู้จักเนี่ยก็ไม่ใช่ไปกับไกด์นะไปเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วแล้วแหมไกด์มันพูดดีเขาดีทุกคนอาชีพเขา
ค่ะ อืม
พวกนี้เขาก็ลืมคุณแล้ว
อืม
นะและพวกนี้เขาก็ไม่ได้ว่ากันเขาก็ เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครคนพูดไทยได้ไม่ใช่หมายพม่าพูดไทยได้ไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะ
ดีกับเรา
จะจะไม่โกงเรานะอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาคนพม่าเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธก็ไม่ใช่หมายว่าเขาจะโกงเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไอเราอ่ะอันนี้อันนี้สำคัญ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยต้องหา partner คนรู้จัก
แล้วการที่จะเริ่มหานอมินีในการที่จะมาช่วยธุรกิจของเราให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะต้องเริ่มยังไงดีคะ
ถ้าคอมเมนต์เนี่ย
อืม
นะก็อาจจะ เริ่มจากสภาธุรกิจไทยพม่าก็เป็นส่วนหนึ่งสถานทูตก็ช่วยได้เยอะ
อืม
ให้เขาแนะนำใช่ไหม คนพม่าเองเนี่ยก็ก็อยากจะลงทุนกับคนไทย
อืม
ผมเคยคุยกับเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับนักลงทุนอันนี้เราพูดถึง SME ด้วยกัน
ค่ะ
พม่าจะมีความรู้สึกอบอุ่นมากกว่าถ้าลงทุนกับคนไทย
อืม
เขาไม่มีความรู้สึก negative กับคนไทยเลย
อืม
แล้วอยู่เมืองไทยเนี่ยคนเขาตลอดเวลาเนี่ยหมุนเวียนในเมืองไทยประมาณเกือบสองล้าน พอกลับไปเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนดี นะเป็นเมืองพุทธด้วยกันต่างๆเนี่ยเขาก็ซึมซับ
ค่ะ
ของเราไปแล้วก็ welcome คนไทยอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เป็นจุดแข็งของเรา
อืม
ใช่ไหมคราวนี้ไอ้จุดตรงนี้แหละ คุณก็ต้องไปเออพวกเราบอกว่าเขาเองก็อยากจะได้คนไทยเป็น partner เขาเห็นโอกาสทั้งนั้นคนพม่าก็เห็นโอกาส
ค่ะ
เขารู้อยู่แล้วนี่โอกาสของเขาโอกาสของเขาคือไทย ทำยังไงจะได้หุ้นส่วนไทย
อืม
ซื้อของไทยของไทยนี่เป็นแบรนด์เนมเลยนะ
ค่ะ
เป็น Made in Thailand ในพม่าเนี่ยสินค้าหลายๆตัวเช่นแชมพูอะไรอาหารเนี่ยอาหารถุงเนี่ย คืออาหารไทยในขายพม่าเนี่ยแปลกอย่างนะ พม่าไม่ชอบให้มีภาษาพม่า ปกติสินค้าไปขายเนี่ยเขาชอบจะต้องมีเป็นภาษาพม่า
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าสินค้าที่มีภาษาไทยเป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมนะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่คนพม่าเองก็อยากจะได้คนไทยมาเป็น partner
อืม
เราลองไปสถานทูตนะหาคนรู้จักให้เขาแนะนำกันผมก็ใช้แบบเนี้ยผมไปลงทุนนะก็แนะนำกันแล้วก็เข้าไป
อืม
นะครับให้เขาหุ้นบ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแต่อย่าเอาตังค์เขานะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วต้องให้หุ้นเขาเขาไม่ค่อยมีตังค์ถ้าอย่างนี้เขาจะสบายใจว่าเออเขาไม่ถูกโกงแน่
อืม คนที่เราจะไปลงทุนด้วยให้เขาเป็นนอมินีเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าเขาจะต้องมีบริษัทเป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่าเป็นคน
ไม่จำเป็น
เป็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่มานอมินีให้เรา
คือไม่จำเป็นเราก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเหยียบเท้าเข้าไปในพม่าให้ได้ก่อนคราวนี้เหยียบไปโดดๆเนี่ยมันไม่ได้ไงเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมเขาถนหนทางกฎหมายเขาภาษาเขามันต้องมีคนพื้นที่เขา
อืม
แต่ขอให้คนที่คุณเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเป็นคนเข้าใจพื้นที่ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจธุรกิจเพราะธุรกิจที่คุณเข้าใจละ ใช่ไหมคุณเข้าใจแต่ไม่จำเป็นแต่จำเป็นอย่างเขาต้องรู้จักคนในพื้นที่ไม่ใช่เอายายมียายมายายเมาะยายแมะที่ไหนมาไม่รู้จักอะไรเลย
อืม
นะอันนี้ไม่ได้คุณต้องคนที่อย่างน้อยก็รู้จัก ไอ้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
แล้วเวลาอันนี้ก็นำส่วนตัวผมนะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็คือว่า อย่าให้หุ้นกับเขาได้หรือถ้าได้คนที่เขามีตังมาลงทุนกับเราก็ดีแต่เวลานอมินีอย่านอมินีกับเขาอย่าให้เข้ามานอมินีนอมินีคือถือหุ้นแทนเราเพราะว่าพม่าเนี่ยเขาเป็นมีธุรกิจรับนอมินี
อืม อืม อืม
อาชีพรับนอมินี
เออ
อ่านะส่วนใหญ่จะเป็นพวกบัญชีบริษัทบัญชีบริษัททนายความรับนอมินีมี
ค่ะ
price list เลย
อืม
นะคุณเอาแบบไหน
อืม
นะก็ จดทะเบียน ประมาณแสนกว่าบาท ใช่ไหม ให้เขาดูแลบัญชีปีหนึ่งกี่ตังค์
อืม
จดทะเบียนพม่านี่แพงนะค่าจดทะเบียนนี่ประมาณแสนห้าอย่างต่ำนะ
อืม อืมอืม
อย่างต่ำแสนห้าหมื่นบาทค่าบริการนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่าบริการก็คือบริษัทเนี่ยเขารับทำนอมินีคุณด้วย
อืม
นะจะเอาโต๊ะไหมอ่ะเอาโต๊ะจะใช้มีชื่อบริษัทเขาไหมใช่ไหมอ่าถ้ามีชื่อบริษัทใช้สำนักงานเขาเขาก็คิดเดือนหนึ่งไม่แพง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็สำหรับเราก็ไม่แพงอย่างเงี้ยเขาอาชีพเขาเขาไม่โกงคุณ
อืม
เพราะรายได้เข้ามาจากการรับจ้างนอมินีนั้นเขาก็ต้องรักษาว่าไม่โกงอันนี้นะ
ค่ะ แต่แบบนี้แบบนี้เป็นวิธีหนึ่งเหรอคะ
เป็นวิธีทางเลือกอันหนึ่งนะก็มีหลายคนบางทีเขาก็ให้ลูกจ้างถือหุ้น
เป็นทางเลือกหนึ่ง
บางคนก็ มีภรรยาพม่าซะเลยแต่วิธีนี้อันตรายไม่แนะนำกลับไปบ้านอาจจะหัวแตก
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ทีนี้นอกจากนอมินีแล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นนอมินีแบบคนก็ตามหรือบริษัทที่เขาทำนอมินีอยู่แล้วมันมีวิธีอื่นๆอีกไหมคะการไปขยายแฟรนไชส์ก็ตาม
เอาได้
ในการ
คืออย่างนี้ผมมีบางบริษัทไปลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคือพม่าเนี่ยธุรกิจบางบริการเช่นบริการโลจิสติก
อืม
ก็แปลกนะพม่าเขาเปิดนะ
อืม
คุณลงทุนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็ขอส่งเสริมเขาก็ได้
อืม
นะแต่อย่างแล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องมีนอมินีแต่ถ้าคุณแข็งเนี่ยคุณก็รับจ้างมาได้อันนี้อยู่ที่คุณไง
อืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็สามารถบริหารจัดการได้ก็รับเอาคนพม่ามาเป็นพนักงานคุณไอ้ต่างๆพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็ทำได้มันก็ญี่ปุ่น
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมที่เข้ามาทำอยู่ในเมืองไทยอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
แต่วิธีนี้ก็ต้องคุณต้องใกล้ชิด
อืม
นะต้องใกล้ชิดหมายความว่ากินนอนอยู่ที่นั่นเลย
อืม
นะครับแต่ผมยังยังคิดว่าการที่มีมีคนพม่ามาเป็นนอมินีคืออย่างนี้ ต้องต้องบอกก่อนพม่าเนี่ยเขาโตบางทีพนักงานของเราเนี่ยเขาถ้าไม่ได้เป็นหุ้นกันเนี่ย เขาจะอยู่กับเรานานหรือเปล่าไง
อืม
ผู้จัดการเนี่ยบางทีเอามาดูงานอะไรต่างๆว่าผมมีประสบการณ์บางทีเคยเอาคนเรามีบริษัทในเวียดนามเอาคนมาดูแลให้หมด
ค่ะ
สองปีอยู่กับเราสองปีพอจะใช้งานได้
อืมออกละ
ไปอยู่บริษัทอื่นแล้วนะ
ค่ะ
สามเท่าของที่เราจ้างเขาเราก็ไม่ว่ากันนะถ้าคุณจะมาบอกเราใช่ไหมไปละไอ้เนี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่เราหา
อืม อืม
partner หมายว่าหุ้นส่วนได้อันนี้ดีที่สุด
อืม
สองเอ่อ ถ้าหา partner ไม่ได้ก็ต้องมีนอมินีหรือทั้งนอมินีแล้วก็
ค่ะ
partner
อืม
ที่ตรงนี้ก็เข้าไปได้
อืม การเจรจาธุรกิจกับคนพม่านะคะคนพม่าเนี่ยมีนิสัยที่คล้ายๆกับคนไทยไหมคะหรือว่าต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
คนพม่าจะบอกคล้ายไหม
อืม
ดูคล้ายแต่
ค่ะ
แต่ต่างกันผมใช้ศัพท์นี้เลยนะคล้ายแต่ต่างกัน
อืม
นะนับถือพุทธ นอบน้อม นะ พูดจา อะไรเป็นคนที่อบอ้อมอารีรับแขก
อืม อืม
นะไอ้ต่างๆเนี่ยมันเขาจะไม่ค่อย
ค่ะ
กระโชกโคกห้าก
อืม
แต่เขาจะเป็นคน ระมัดระวังตัว
อืม
คือ เราเนี่ยเหมือนกับประเทศที่พัฒนาก่อนเขา
ค่ะ
สิ่งแรกเวลาเขาเจรจาธุรกิจคุณเนี่ย เขาเขาตั้งเป้าจะ อยู่จะโกงฉันไหม
เขาก็กลัวเราใช่ไหม
เขากลัวเราแต่ที่ผ่านมาเราก็ทำไม่ดีเยอะคือพวกนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าก่อน
ค่ะ ค่ะ
อยู่จะโกงฉัน
อืม
นะอยู่จะโกงฉัน
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยเขาจะนิ่ง
ค่ะ
นะฮะอันนี้พม่าคุณต้องอย่าคิดว่าไปครั้งแรกและจะสามารถไปเจรจาอะไรได้
อืม
นะคือพม่าเนี่ยคุณจะต้อง อะไรเดีย คุยกันหลายหลายเรื่องอย่าเพิ่งไปเข้าลงทุน นะไปคุยกันแลกเปลี่ยนกัน นะถ้าสามารถเข้ามากรุงเทพคุณไปดูแลเขาดีที่สุดให้เข้ามาบ้านคุณ นะถ้าคุณสามารถเลี้ยงเขาให้รู้จักครอบครัวเรานะภรรยาเราลูกแล้วเขาก็จะเริ่มแนะนำของเขามาพอความสัมพันธ์เข้าใจที่ตรงนี้แล้วเนี่ยเจรจาธุรกิจก็จะง่ายดูดีคุณอย่าเพิ่งไปฟันธงนะ
อืม อืม อืม
เขากลัวผมเคย
อืม
แรกๆเนี่ยเราเป็นคนเราคิดว่าเหมือนกัน
อืม
คุยกันสองทีคุยเรื่องธุรกิจเลยฉันจะลงทุนกับยูยูมาถึงอุ่นนี้
อืม
นะเขารับคุณไม่ทัน
ค่ะ
เขารับคุณไม่ทัน
ค่ะ
แล้วเขากลัวคุณแล้วหลังจากนั้นเขาไม่คุยกับคุณเอ๊ะเราก็แปลกไงไอ้หมอนี่ยิ่งคุณโทรไปบ่อยๆเนี่ยเขายิ่งกลัว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะเขายิ่งกลัว
ค่ะ
แล้ว ภาพพจน์เราก็ไม่ดีจริงๆนะเขามาลงทุนในเมืองไทยนะเขาก็ถูกโกงจริงๆเราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเราแต่เขากลัวเรามากกว่ามากกว่าเรากลัวเขา
ค่ะ ใช่ ทั้งสองฝ่าย อืม
ถ้าคิดจะลงทุนในพม่าเนี่ยผมชอบคำพูดของท่านท่านทูตไทยประจำพม่าคนท่านปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คุณคิดอยู่นั่นแหละไอ้นี่ก็ไม่พร้อมไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่พร้อม
อืม ค่ะ
คุณจะเสียโอกาสหมด
อืม
รอพร้อมเมื่อไหร่ จุดแข็งของไทยจะไม่มี
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าจุดแข็งของเราเนี่ยอย่าลืมนะการลงทุนในพม่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมคุณอย่าคิดแค่ย่างกุ้ง
อืม
ชาน ไอ้ตะเข็บชายแดนเราเนี่ยลงทุนได้ทั้งนั้นแม่สอดเมียวดีข้ามไปก็เมียวดีละใช่ไหมเอ่อเจดีย์สามองค์
อืม ค่ะ
ใช่ไหมไอ้ต่างๆพวกนี้เนี่ยแม่เสรียงแม่สายข้ามไปก็ท่าขี้เหล็กคือการลงทุนในตรงชายแดนเนี่ยมันทำได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
เนี่ยยังไงก็ต้องนอมินีนะ เพราะว่ากฎหมายชายแดนเขาห้ามนักลงทุนต่างชาติลงทุนในระยะสิบไมล์ห่างชายแดนเขาก็ฉลาดกว่าเรานะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ตรงชายแดนเนี่ยห้ามคนต่างชาติลงทุนจากรัศมีสิบสิบไมล์
อืม อืม
นะคราวนี้
ค่ะ
หลายอุตสาหกรรมเราไปตามชายแดนคุณไปดูที่แม่สอด
ค่ะ
นะข้ามไปเมียวดีเดี๋ยวนี้คนไทยก็เริ่มไปละด่านเจดีย์สามองค์อะไรเนี่ยคนไทย เต็มหมดเลยนะเดี๋ยวนี้ตาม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 พื้นที่โรงงานเนี่ยมันจะอยู่ตรงชายแดนไทยหรือชายแดนอยู่ในชายแดนพม่า
ใช่พม่าค่ะ
มันมันคำตอบอยู่ที่นั้นเวลารัฐบาลพัฒนาเนี่ยบางทีเรื่องชาตินิยมกับจังหวัดนิยม
อืม อืม
ท้องถิ่นนิยมเนี่ย
อืม
เราก็ต้องทำไหมก็ต้องทำพัฒนาเมืองชายแดนแต่ว่าไอ้ตัวอุตสาหกรรมเราต้องเข้าใจเลยว่ามันจะเกิดที่ตรงนั้นแต่ฟากเราเนี่ยมีได้นะธนาคาร
ค่ะ อืม
service โรงแรม
อืม
ไอ้ที่ตรงนั้นเนี่ย SME อย่ามองว่าโอ้ยไว้รอก่อนรอรอรอแล้วก็อีกสองปีผมว่าพอตอนนั้นไฟฟ้าก็มีนะอะไรก็พร้อมพร้อมพร้อมตรงนั้นแหละคุณจะเหนื่อยละ
ค่ะ สภาธุรกิจไทยพม่าล่ะคะมีบทบาทในการช่วยเหลือ SME ไทยยังไงบ้างคะ
ผมเป็นคนก่อตั้งมาได้สักสี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะสี่ปีห้าปีแล้วนะครับก็ เราก็ใช้ในการประสานงาน นะครับหมายความว่าบางทีเรื่องของ matching matching เนี่ย อะไรก็ matching นะ อะไรก็ matching มันการลงทุนมันไม่ช้อปปิ้งกันง่ายๆอย่างนั้นแหละนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้แหมเราก็เอ๊ะจะเริ่มยังไงดีล่ะคนก็ชอบเอ๊ะเราจะมี
นะ
business matching ไหมจะเริ่มยังไงดีไอ้หา partner เนี่ย
ไอ้ matching เนี่ย matching เนี่ยมันใช้ได้กับเรื่องค้าการค้า
อืม
นะคุณเจอคนจะอยากจะซื้อเรามีการขายก็เจอกัน
ค่ะ ค่ะ
นะแลกเปลี่ยนนามบัตรเขาอาจจะซื้อเขาก็บอกคุณเปิด
อืม
แอล ซี มาจ่ายเงินมาก่อนโอนเงินมาก่อนการค้ามีอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เพราะคนอยากจะขายคนอยากจะซื้อ
ค่ะ
matching ก็พร้อม
อืม
แต่ลงทุนคนละเรื่องการลงทุนเหมือนคนแต่งงานกัน
อืม อืมค่ะ
เหมือนคนแต่งงานไม่เจอปั๊บแล้วคุณจะแต่งงาน ใช่ไหมมันเป็นเรื่องต้องรู้จักกันต้องอยู่กินนอนกันเป็นปีท่านการ
อืม
matching เนี่ย
มันคนละอย่างกัน
เอ่ออาจจะ มันคนละอย่างยากกว่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า แนวทางของสภาธุรกิจไทยพม่าก็ matching สองเราสามารถ reference คนอันนี้สำคัญ
อืม
reference คนเช่นเราจะลงทุนพม่าเราอาจจะหาคนพม่าที่เขาไม่ลงทุนกับเราด้วยนะแต่เขารู้จักไอ้หมอเนี่ย เขาอยากลงทุนแล้วคนนี้เราเชื่อถือได้
อืม อืม
นะในพม่าก็มีสภาอุตเหมือนกันคนที่มาก็มีชื่อเสียง ใช่ไหมเขาก็ไม่มาโกงอะไรกันง่ายๆถูกต้องไหมเพราะเขามีชื่อเสียงอย่างผมต้องรักษาชื่อเสียงงั้นผมจะคอมเมนต์ใครผมก็ต้องเลือกแล้วนะไอ้คนนี้ดีใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยมันมีคนคอมเมนต์สภาธุรกิจไทยพม่าช่วยได้ที่ตรงนี้เพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสภาอุตสาหกรรมของพม่า
ค่ะ
ยู เอ็ม เอฟ ซี ซี ไอ
ค่ะ
ของพม่าเรารู้จักทูตคุณบางทีเดินเข้าไปคุณไปหน่วยงานของรัฐไม่มี recommend มาบางทีเขาก็ไม่รู้ใครมา
ค่ะ
ทูตก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวเสียเสียชื่อเสียงทูตนะ
อืมอืม
คือคนเราเนี่ยมันเชื่อกันสักอย่างเนี่ยนะมันก็จบปัญหาคือเราไม่รู้จักกันคนต่างชาติภาษากันพอไม่เชื่อ
อืม อืม ค่ะ
นะความไม่ไว้วางใจก็มีกันนะครับ
ค่ะ
SME ต้องเป็นโอกาสนะครับ
อืม
ผมแนะนำไปเลยฮะพม่า
ค่ะ
ขอบคุณคุณนวไทยและดรธนิตโสรัตน์มากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะโอกาสของการลงทุนในประเทศพม่ามีค่อนข้างมากอยู่แล้วนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะศึกษาวิธีการในการเข้าไปลงทุนอย่างไรบ้างอย่างที่ดรธนิตได้บอกมานะคะว่ามีอยู่สองวิธีการอันนี้เป็นสองในหลากหลายวิธีการเหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือการหาคู่ค้าคู่ลงทุนหรือว่า partner นะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการหานอมินีหรือว่าหาตัวแทนในการลงทุนนั่นเองถ้าหากว่าใครอยากจะเข้าไปลงทุนในพม่าลองติดต่อไปก็ได้นะคะทางสภาธุรกิจไทยพม่าก็น่าจะให้คำตอบแล้วก็ให้ข้อแนะนำดีๆในการเข้าไปลงทุนได้มากทีเดียวนอกจากเรื่องราวของการลงทุนในเรื่องธุรกิจต่างๆแล้วค่ะคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะคะที่ตอนนี้กำลังน่าจะเป็นไปได้สวยเหมือนกันในประเทศพม่านั่นก็คืออุตสาหกรรมแวดวงภาพยนตร์นั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อไปจากนี้ถ้าหากเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะวงการภาพยนตร์ในพม่าก็น่าจะมีหลากหลายเรื่องราวให้เราได้รับชมกันวันนี้พามาดูภาพยนตร์หนึ่งในภาพยนตร์ที่ ได้มีโอกาสเข้าไปฉายในงานเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนหรือว่าอาเซียนฟิล์มนะคะที่ประเทศมาเลเซีย ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชาวกะยันนะคะมีชื่อว่ากะยันบิวตี้หรือว่าชาวกะเหรี่ยงคอยาวที่เรารู้จักกันดีเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงสามคนนะคะที่เป็น เข้าไปช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ถูกแก๊งค้ามนุษย์เนี่ยลักพาตัวไปแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของชาวกะเหรี่ยงคอยาวเห็นไหมล่ะคะว่าการที่มีภาพยนตร์แบบนี้ออกมาก็สะท้อนให้เห็นว่าพม่าเนี่ยเริ่มเปิดกว้างในหลากหลายเรื่องราวในเรื่องของสังคมมากยิ่งขึ้นแล้วนี่ก็สะท้อนให้เห็นว่าสภาพสังคมสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในประเทศพม่าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่ก็ได้รับ ไปฉายนะคะในเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนหรือว่าอาเซียนฟิล์มในประเทศมาเลเซียปีนี้ด้วยในอีกไม่กี่วันนี้แล้วถ้าหากว่าใครมีความสนใจอยากจะไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กะยันบิวตี้นะคะหรือว่าภาพยนตร์เรื่องอื่นๆอีกเนี่ยก็ไปได้นะคะเขาจัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียค่ะในปีนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมนี้นะคะที่รัฐซาราวักนั่นเองนะคะนอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีภาพยนตร์ของพม่าอีกสองเรื่องด้วยกันแล้วนอกจากภาพยนตร์ของพม่าแล้วก็มีภาพยนตร์ของหลายๆประเทศในภูมิภาคอาเซียนน่าสนใจทีเดียวนะคะเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ด้วยว่าการใช้ชีวิตการศึกษาชีวิตของประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขามีวิถีชีวิตกันอย่างไรบ้างก็สะท้อนออกมาผ่านภาพยนตร์เหล่านี้ได้นะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมยังเข้ามาชมรายการย้อนหลังได้นะคะผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้เลยนะคะส่วนวันนี้ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ